อ๋อก็มีความมั่นใจหมดเลยใช่ไหม
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านพบกับ venthyst อีกครั้งหนึ่งใน EP 5 นั่นแหละครับ ก่อนเที่ยงเด็กๆ venthyst เองไปเตรียมตัวซ้อมเต้นกับ single ที่กำลังจะออกเร็วนี้นะครับ แล้วกับงานเปิดตัวครั้งแรกของ venthyst ประมาณปลายเดือน ซึ่งรายละเอียดต้องติดตามต่อนะครับ ทีนี้ท่านจะได้ฟังความรู้สึกหลังจากที่เด็กๆได้ซ้อมมาแล้ว ว่าเขารู้สึกยังไง เขาชอบไหมกับสิ่งที่เขาทำคนแรกที่เราจะให้ท่านไปพบคือริยาครับ สวัสดีครับริยา
สวัสดีค่ะอาริยานะคะ
โค้ชได้ดูเทปการบ้านที่เป็นเทปเต้นในการบ้านที่ส่งให้ครูเจมี่ทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
กับวันนี้ถ้าพอมาซ้อมรวมกันทั้ง 4 คนในสตูดิโอเนี่ยริยามีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับ
ค่ะ
choreograph ของงานเต้นทั้งหมด
รู้สึกว่าเป็นท่าเต้นที่โหดมาก แต่ว่าเป็นท่าเต้นที่แบบสวยงามค่ะ แล้วแบบไม่ค่อยมีใครทำ
โค้ชได้คุยกับโค้ชแจ็คกี้นะเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเหมือนการเป็นนักสู้
ใช่ค่ะ
ในกาแล็กซี่เรารู้สึกแบบนั้นไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าแบบท่าเต้นน่ะมันมีความแบบมีความดุดัน แล้วก็มีเหมือนแบบเรากำลังสู้อยู่จริงๆ สู้กับความฝันกับแรงกดดันอะไรหลายๆอย่าง
อันนี้ริยาเห็นการออกแบบชุดรองเท้า
ค่ะ เห็นแล้ว
นะครับเครื่องประดับแล้ว
ค่ะ
ริยาคิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรกับการเต้นไหมครับ
คิดว่าน่าจะมีบ้าง ส่วนใหญ่น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรองเท้า เพราะว่ารองเท้าเราต้องฝึกให้ชินก่อนที่เราจะขึ้นเวทีจริงค่ะ
แล้วมีเวลามาซ้อมไหมคิดว่า
มีเวลาแน่นอนค่ะ
แล้วคือตอนเนี้ยถ้าเราเห็นรองเท้าเราคิดว่าต่อจากนี้ไปเราต้องใส่รองเท้าซ้อมเต้นตลอดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรารู้สึกกับมันแล้วว่าเฮ้ยรองเท้าขนาดนี้วันนี้โค้ชเห็นรองเท้าของปัมมี่ด้วยปัมมี่ก็
ค่ะ
ใส่ของจริงมาซ้อม
ใช่ค่ะ
ก็ต้องลองนะครับ
ค่ะ
แล้วคิดว่าปลายเดือนที่เราจะมีงานเปิดตัวเนี่ยคิดว่าความพร้อมเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่
อยู่ที่ประมาณ 70%
70% วันนี้ใช่ไหม
ใช่สำหรับวันนี้ค่ะ
ครับดังนั้นต้องซ้อมไปเยอะนะครับแล้วคิดว่าวันนั้นที่เราจะไปเปิดตัวเนี่ยริยาจะเอาอะไรไปโชว์ครับ
จะโชว์ความเป็นตัวเองแล้วก็โชว์เสน่ห์ของตัวเองออกมาค่ะ ว่าแบบเรามีสไตล์เป็นยังไงค่ะ ก็โชว์ออกไปให้หมดเลยค่ะ
ตอนนี้คิดว่าถ้าเกิดพอถึงวันเดบิวต์จริงๆเนี่ยเราน่าจะพร้อมสักเท่าไหร่
ต้อง100ค่ะ
ต้องเกิน100ไหมเรา 110 เราเป็นพวก110
ต้อง ประมาณใช่ใช่ใช่ประมาณ
โอเคครับและนี่คือริยาของ venthyst ครับ
นี้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาพบกับพี่ใหญ่ของ venthyst อีกคนครับเกรซ เกรซสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโค้ชโดมสวัสดีค่ะ
ครับเกรซครับ สำหรับการซ้อมวันนี้เป็นยังไงบ้างรู้สึกดีใจพอใจแล้วก็ความเป็นทีมเวิร์กในทีมเป็นยังไงบ้าง
วันนี้รู้สึกว่า happy ที่ได้กลับมาซ้อมร่วมกันค่ะเพื่อที่จะเตรียมตัวในการทำผลงานต่อไปค่ะ
แล้วเรื่องความเป็นทีมเวิร์กซึ่งหลายๆคนบอกว่าทั้งโค้ชแจ็คกี้เองทั้งโค้ชเจมี่เองบอกว่าเราต้องเป็นพี่ใหญ่รู้สึกหนักใจไหม ไม่ใช่เพราะเราอายุเยอะนะแต่ว่าเราจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่า
เข้าใจก็อาจจะมีนิดนึงค่ะเพราะว่าเราก็ต้องมีเขาเรียกว่างัดความเป็นผู้นำออกมาที่จะเขาเรียกว่าคุมน้องๆแบบให้อยู่อะไรเงี้ยค่ะจะได้ซ้อมแบบเต็มที่ได้มากขึ้น
แล้วน้องๆเกเรบ้างไหมน้องๆ
อุ้ยเกเรหรือเปล่าอ่ะเกเรไหมอ่ะเกเรหรือเปล่าเกเรหรือเปล่า
คือคิดว่าทุกคนคงมองเป้าหมายเหมือนกันนะทีนี้โค้ชอยากจะ
<laughs> ค่ะ
คือเมื่อกี้ถามริยาเหมือนกันว่าสถานการณ์บางอย่าง น้องๆอาจจะไม่เคยเจอแต่ว่าเท่าที่ดูประวัติเกรซมาเกรซจะขึ้นเวทีใหญ่ หลายเวที งานเนี้ย งานที่เราจะไปเดบิวต์เนี่ยมันมีนักข่าวมันมีช่องทีวีแล้วยังมีผู้สื่อข่าวที่เป็น magazine สารพัดเลย คิดว่าตรงเนี้ย เขาคิดว่าเกรซน่าจะผ่านไปได้แต่สำหรับน้องๆเนี่ยเกรซมีอะไรอยากบอกน้องๆบ้างว่าต้องเตรียมตัวยังไงต้องฝึกยังไงเพราะว่าเวลาซ้อมกับเวลาขึ้นเวทีจริงอากาศมันจะเย็นผิดกันเป็นร้อยเท่าเลย
น่าจะพูดถึงเรื่องการเตรียมตัวที่เขาเรียกว่าทำให้มันผ่อนคลายอาจจะเป็นแบบว่าก่อนสัมภาษณ์อย่างเงี้ยอาจจะแบบเฮ้ยเต้นนิดนึงเต้นในแบบ cover dance อะไรเงี้ยให้แบบน้องรู้สึกแบบผ่อนคลายมากขึ้นเพราะว่าในการสัมภาษณ์จะได้แบบเออไม่ตื่นเต้นใช่ไหมเฮ้ยน้องส่งหัวใจให้อะ
อย่างนี้ต้องพกกองเชียร์ไปด้วยไหม
ก็เชียร์ในกลุ่มนี่แหละค่ะ มั่นคงเนาะ
มันมีบางคนนะคนมันมีหลายๆคนที่โค้ชเคยไปสัมภาษณ์บอก เห็นป้ายไฟสู้ตายเลยลูก
อ๋ออันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่แบบพอเห็นปุ๊บแล้วก็แบบจะมีแรงกำลังใจมากขึ้น
อยากได้เหมือนกัน
เวนทิสค่ะเวนทิส
เออนะต้องลองดูต้องลองดูทีนี้ในส่วนของ เมื่อกี้ยังไม่ได้ถามเรื่องชุดเลยกับเพลงตอนนี้เพราะว่าโค้ชฟังเพลงแล้วแล้วโค้ชเห็นชุดแล้ว โค้ชจะบอกตลอดกับโค้ชเจมี่เองกับโค้ชแจ็คกี้เองบอกว่าหนักใจมากเพราะว่า เท่าที่ดูเราซ้อมมาเนี่ยเราซ้อมกับรองเท้าเปล่าบางทีก็เท้าเปล่าแต่ว่าพอมันเป็นรองเท้าจริงเวทีจริงเพลงจริง คิดว่าจากวันนี้จนถึงสิ้นเดือนเนี่ยคิดว่าเราน่าจะซ้อมกันสักกี่รอบ
อันนี้ไม่สามารถระบุได้ค่ะเกคิดว่าต้องซ้อมไปที่แปลว่าเรื่อยๆให้มันมีความคุ้นชินกับรองเท้ากับชุดของเรา ค่ะ
คิดว่าวันนี้ได้ถึง70หรือ 80% หรือยัง
วันนี้เกรู้สึกว่า
ประเมินนะประเมิน
รู้สึกว่ายังค่ะ รู้สึกว่าประมาณไม่ถึง70เพราะว่าด้วยความที่เราก็เพิ่งเขาเรียกว่าเพิ่งนัดมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการซ้อมก็ห่างหายไปบ้างเพราะว่าต่างคนก็คือต่างแบบเรียนอย่างเงี้ยก็แบบมหาลัยก็งานมหาลัยก็หนักอยู่เหมือนกัน
บอกได้ไหมตอนนี้ใครแข็งแรงสุดถ้าไม่ใช่เกรซ
แข็งแรงแล้วค่ะ อันนี้คงต้องถามตัวของน้องๆเองแล้วค่ะ
นะครับเดี๋ยวคำตอบแบบนี้เดี๋ยวเราไว้รอสัมภาษณ์น้องๆที่เหลืออีก2คนนะครับนี่ครับเกรซแอนด์เวนทิส ครับ สวัสดีครับปามี่
สวัสดีค่ะ
เราวันนี้เราซ้อมกัน คนว่าหนักมากนะสำหรับ2ชั่วโมง คิดว่าเราจะซ้อมแบบนี้กันอีกกี่ชั่วโมงดีนะจนกว่าจะถึง งานเปิดตัวประมาณสิ้นเดือนนี้
คิดว่าน่าจะ
เอาเราอยากนะเอาเราอยากอย่าไปฟังโค้ชแจ็คกี้ว่าโค้ชแจ็คกี้สั่งเท่าไหร่ทุกคนเรียกร้องได้เอาเลย
ถ้าจะให้ คิดว่าถ้าจะให้สมบูรณ์แบบจริงๆน่าจะ10ชั่วโมงขึ้นเลยอะค่ะ
10ชั่วโมงขึ้นครั้งละ2ชั่วโมงไหวไหมหรือ3
2-3ชั่วโมงน่าจะไหวค่ะเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าเร็วไปหน่อย
น่าจะไหว เราเห็นชุดแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วค่ะ
แล้วมีปัญหาไหมกับชุด ว่าชุดมันตัวเล็กจังเลยหนูจะใส่ไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อันนั้นไม่มีปัญหาค่ะหนูว่าก็โอเคเลย
บีเห็นเพื่อนๆเขาบอกว่าช่วงเนี้ยปามี่พยายามลดไซส์อยู่ ลดไซส์หรือยืดหรือตัวกำลังยืด
ลดไซส์ อ๋อ ใช่ค่ะ
ลดอาหารด้วยป่ะ
ก็มีคุมอาหารบ้างค่ะงดพวกแป้งไขมันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคุมด้วย
ใช่ค่ะ
แบ่งให้เพื่อนมั่งก็ได้เพื่อนตัวเล็กกว่าเราเยอะไม่เป็นไร ทีนี้มันมีเรื่องนี้คือ สำหรับเรื่องการเต้น กับ เสื้อผ้าเครื่องแต่งตัวทั้งหมดที่เราใส่เนี่ย คือโค้ชเตือนทุกคนเตือนหมายว่าเตือนทุกคนทั้งโค้ชเอมมี่เองด้วยนะบอกว่ามันมีปัญหาแน่ๆกับการเต้นเพราะว่าโค้ชจำได้ว่า ปามี่มีหมุนตัว
ใช่ค่ะ
แล้วพี่เกรซมีตีลังกาใช่ไหมประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
คิดว่า พอมันเป็นรองเท้าจริงแบบนั้นน่ะ รองเท้าจริงที่เป็นบูทสูงใช่ไหมแล้วโค้ชว่าคนไม่ค่อยได้ใส่บ่อยๆคิดว่ามันจะมีปัญหากับการเต้นนะ
อันนี้ที่ลองซ้อมแล้วก็มีปัญหาจริงๆค่ะเพราะว่าถ้า
ใช่ไหม วันนี้เราใส่รองเท้าจริงด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวลองอธิบายลองเล่าให้เพื่อนฟังว่ามันเป็นยังไงหลายๆคนซึ่งคนอื่นที่เขาอยากจะเตรียมตัวมาเป็นศิลปินแต่เขาถอดรองเท้าซ้อมที่บ้านเพราะเขาคิดว่าเขาเป็นปามี่ไงร้องเพลงด้วยเต้นด้วยอะไรเงี้ยแต่เราไม่ใช่ไง
อ๋อ
ใช่ไหมลองอธิบายให้เพื่อนฟังเลยว่าควรจะต้องทำยังไง
ก็ คิดว่าถ้าฝึกไปเรื่อยก็น่าจะชินค่ะทำให้ตัวเองชินกับมัน
ฝึกไปเรื่อยๆนี่คือมันไม่มีจำกัดนะจนกว่าเราจะพอใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อึดอึดดีแล้ว เรื่องที่ หลายๆคนเป็นห่วงกับปามี่เองเพราะว่าดูว่าปามี่น่าจะเด็กที่สุดในกลุ่ม
ใช่ค่ะ
เรื่องแว่น จริงๆถ้าถามโค้ชส่วนตัวเนี่ยโค้ชบอกใส่ได้นะแต่แบบใส่ให้มันเป็นอาราเล่เลยแบบฉันจะเป็นอาราเล่แต่ว่ามันจะหลุดคอนเซ็ปต์ไปนิดนึงแล้วถ้าเกิดถึงเวลาที่มันมีโจทย์บังคับฉันต้องถอดแว่นฉันต้องใส่คอนแทคเลนส์คิดว่าจะปรับตัวกับมันไหวไหม
อ๋อ ได้แน่นอนค่ะเพราะว่าก็เคยใส่คอนแทคเลนส์อยู่แล้วค่ะแต่ว่าแค่ชอบใส่แว่นมากกว่า
อืม คืออย่างนี้ ตรงอาจจะอธิบายสถานการณ์ฟังเพราะว่าพอเราใส่คอนแทคเลนส์แล้วเราต้องอยู่กับคอนเสิร์ตหนึ่งนานๆหรือการโชว์นานๆอย่างน้อยมันมี3-4 ชั่วโมงแน่ๆซึ่ง อยู่บนเวทีแต่หลังเวทีไม่เกี่ยว นึกออกไหมเราอาจจะต้องอยู่กับมันประมาณ8 ถึง 10 ชั่วโมงอันเนี้ย
อ๋อ
คือปามี่จะเตรียมตัวมันยังไงตอนนี้ถ้าเป็นคอนแทคเลนส์จริงๆคงต้องขอให้ใส่เนาะ
ก็ใส่ได้ค่ะ
ใส่ได้เนาะ
จริง
แล้วตอนเนี้ยคิดว่า ความพร้อมสำหรับบนเวทีเพราะว่าเมื่อกี้ถามทุกคนคล้ายๆกันนะเพราะว่าพี่เกดเนี่ย เขาผ่านเวทีมาเยอะแล้วเขาจะรู้ คิดว่า เราจะประหม่าจริงๆไหมวันนั้นเราจะเหงื่อออกมือเราแบบฉันอยากจะถอดรองเท้าเต้นแบบปามี่จังเลยอะไรใส่แว่นดีกว่าจะมีความรู้สึกอะไรแบบนั้นคิดว่าเราจะพร้อมกับมันจริงๆเท่าไหร่
ๆ คิดว่าพร้อมแน่ๆค่ะเพราะว่าก็มีแรงใจจากเพื่อนๆด้วย อะไรเงี้ยค่ะ
เอาป้ายไฟป้ายไฟทุกคนรอป้ายไฟ
<laughs> ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
คนแนะนำว่าทำป้ายไฟแจกกันไปแจกกันมาดีนะเจ้าเลยคนละอันดีว่า ดีครับดีครับ มีอีกคำถามหนึ่งอยากถามหนึ่งเพราะว่า โค้ชแจ็คกี้เล่าให้ฟังว่าคนที่เป็น ต้นๆเลย ต้นๆของ
ต้น
venthyst เลยเนี่ย ที่โค้ชแจ็คกี้เล่าให้ฟังมีประมาณสักห้าหรือหกคนไม่แน่ใจนะจริงๆแล้วคือมันเหลือมาเป็นที่
ๆอ๋อ
venthyst ดั้งเดิมเลยสอง เราภูมิใจกับความเป็น original ไหม
โอ้ภูมิใจมากเลยค่ะเพราะว่า จริงๆตอนแรกไม่คิดว่าจะได้มาอยู่กลุ่มนี้ค่ะแต่ว่าเหมือนโค้ช เห็นอะไรสักอย่างก็เลยให้เข้ามา
ความประหลาดในตัวเรามีเยอะมีเยอะ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะมารอดูความประหลาดของเธอบนเวทีจริง ไม่ทราบว่าจะเป็นสิ้นเดือนหรือวันไหนนะครับเจอกับพวกเธอแน่เวนทิสตอนนี้ครับ สวัสดีครับการ์ตูน
สวัสดีค่
การ์ตูนเห็นชุดแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วค่ะ
แล้วฟังเพลงแล้วฟังเพลงไปหลายเที่ยวแล้วยัง
ก็หลายครั้งอยู่ค่ะ
คิดว่า มันเดือดไหมกับเพลงกับชุด
เดือดมากค่ะ เพลงกับชุดเข้ากันมากค่ะ
เพลงกับชุดเข้ากันมากแล้วพลังที่เราส่งออกไปกับเพลงกับชุดคิดว่าวันเนี้ยที่เราซ้อมกันเนี่ย มันไปถึงจุดที่เราอยากได้หรือยัง
นิดนึงค่ะ
นิดนึงนิดนึงนี่คือ นิดนึงนี่จะพ้นไปตรงไหน
รู้สึกว่า <laughs> หมายถึงแบบตัวหนูยังต้องปรับ ให้เขาอีก
นี่ถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนในวงบอกว่า การ์ตูนเป็นคนที่แข็งแรงน้อยสุดนี่ยอมไหม ไม่ยอมนะ
ต้องแข่งงัดข้อกันแล้ว
ไม่ยอมไม่ยอมใช่เพราะว่าคือโค้ชเป็นห่วงว่าจากวันนี้จนถึงสิ้นเดือนเนี่ยมันมีเวลาอีกไม่มากงั้น ต้องถามงี้ดีกว่า อยากได้ซ้อมแบบนี้อีกกี่ชั่วโมงเกทักไปเลย
<laughs> อืสัก6 ถึง 8 ชั่วโมง
6 ถึง 8 ชั่วโมงหมายถึงรวมทั้งหมด6 ถึง 8 ชั่วโมงเอาวันนี้ให้ดับไปเลยไหม
ไม่ไหวค่ะ
ไม่ไหวเนาะคืออย่างหนึ่ง ชุดคือชุดนะเพราะว่าคือเพราะ choreograph ของการเต้นมันมีทั้งการหมุนตัวมีการเตะขา มีการตีลังกาด้วยสำหรับบางคนคิดว่า เครื่องแต่งกายมันจะมีปัญหากับตัวเราไหม ต้องลองนะ
ก็คงมีนิดนึงอะค่ะเพราะแบบ
คงมีใช่ไหม
ด้วยความที่รองเท้าก็ไม่ได้เป็นรองเท้าที่เราใส่จนชิน
ถูกถูกถูก
มันก็มีปัญหานิดนึงแต่ก็ต้องแก้ไปอะค่ะ
ต้องลองปกติเป็นคนชอบใส่รองเท้าแบบไหน
ต้องทำให้ชิน ชอบใส่รองเท้าผ้าใบค่ะ
ผ้าใบใช่ไหมแต่นี้น่าจะเป็นผ้าใบกึ่งหนัง แล้วน่าจะเป็น top boot ด้วยใช่ไหม
หนักเลยค่ะ
อ่าแล้วก็มี prop โยงระยางเป็นเสี้ยนแหลมเต็มไปหมดดีดีนะนี่โค้ชตัดอาวุธออกไปแล้วนะถ้ามีอาวุธต้องถือด้วยสนุกกว่านี้อีก
ก่อนหน้านี้มีอาวุธอีกเหรอคะ
ใช่ใช่อ่ะมันจะได้ดูเหมือนนักสู้ไงคิดว่า character ของนักสู้เราเนี่ย เราจะดุดันแบบไหนแบบเฉินหลงแบบซือเจ๊แบบต้องวิ่งฟัดตลอดเราคิดแบบไหน ชอบไหมเห็นแบบแล้วชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบนะ ทีนี้เมื่อกี้นี้ถามสถานการณ์บางอย่างกับพี่เกรซไปพี่เกรซบอกว่าเพราะว่าพี่เกรซเนี่ยผ่านเวทีมาเยอะมาก สถานการณ์ในความกดดันเนี่ยที่โค้ชกำลังบอกวันนั้น ยังไม่รู้วันไหนนะวันนั้น มันจะมีแสงสีเสียงและทุกคนจะมองที่เราแค่สี่คนเท่านั้น spot มันจะมาอยู่ที่เราเลยแสงเต็มตัวเลย คิดไหมว่าวันนั้นเนี่ย เราจะประหม่าเราจะตื่นเต้นแล้วเราจะทำยังไงไม่ให้ประหม่าตื่นเต้น
ก็ต้อง ตั้งสมาธิแหละค่ะต้องแบบทำให้จิตใจสงบ
เรามีวิธีของเราใช่ไหมเราไม่ฟังใครใช่ไหมถามพี่เกตไหมจะถามไหม
ถามได้ไหมคะ ถามได้ไหม
อยากได้ป้ายไฟไหมเมื่อกี้โค้ชเสนอบอกเดี๋ยวมีป้ายไฟด้วยนะ
โอ้ถ้าเห็นป้ายไฟหนูคงเขินหนูเป็นพวกเห็นแล้วเขินนะคะ
สู้ตาย สู้ตายเอาจริงๆบางคนชอบแต่ว่าของแบบนี้มันว่าไม่ได้ครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราก้าวไปถึงจุดที่ประชาชนยอมรับมันจะมาเอง เราไม่ได้สร้างนะครับ ถามอีกนิดนึง คือเตรียมตัว เตรียมความพร้อม กับการขึ้นเป็นศิลปินแถวหน้าของประเทศไทยยังไง
ก็ ฝึกเลยค่ะทุกอย่างต้องฝึกฝึกร้องฝึกเต้น
ต้องฝึกหนัก
ใช่
คิดว่าการระหว่างการเรียนกับเวลาที่เหลืออยู่หลังจากการเรียนแล้วมาซ้อมนี่เราอยากซ้อมแบบนี้ อาทิตย์หนึ่งกี่ชั่วโมง
แค่1 ถึง 2 ชั่วโมงแล้วกันค่ะเพราะว่า
ทุกวันต้องซ้อมทุกวันใช่ไหม เราจะเตรียมตัวยังไงกับ วันที่เราจะเดบิวต์
ก็ก่อนหน้านั้นก็คงต้องฝึกหนักๆเลยค่ะ
สถานการณ์กับการเดบิวต์เนี่ย ประมาณ 3-4 นาทีเนี่ยนะการ์ตูนเคยเจอสถานการณ์แบบนั้นไหมในชีวิตการขึ้นเวที
เคยค่ะมันเป็นความรู้สึกแบบก่อนหน้านั้นเราฝึกมานานมากฝึกเป็นชั่วโมงฝึกหลายวันแต่ พอขึ้นเวทีจริงๆมัน
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวอะค่ะ แล้วแบบมันก็จะจบเลยแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดทุกท่าอะไรอย่างเงี้ย
โอเค งั้นการโค้ชจะ guideline นิดนึง จำ moment วันนั้นได้ใช่ไหมวันที่เราขึ้นเวที3 นาทีแป๊บเดียวแล้วลองคิดว่าสถานการณ์ที่เราจะไปเดบิวต์ VENTHYST เนี่ย สถานการณ์มันหนักกว่านี้10 เท่า เราคิดเราจะรับมันไหวไหม
ก็ไม่ไหวก็ต้องไหวอะค่ะ
มาแล้วเนาะมาแล้วเนาะ
ก็ต้องถามทุกคนด้วยเพราะทุกคนก็เต้นด้วยกันไหวไหมคะ
นี่นะครับนักสู้แห่งกาแล็กซี่การ์ตูนแห่ง VENTHYST ครับ โค้ชอยากพูดถึงเรื่องชุดนิดนึง คือ เรื่องชุดเนี่ย เท่าที่โค้ชแจ็คกี้เล่าให้ฟังเนี่ยตัวนี้มันเป็นตัว queen ไม่ใช่แจ็คแมนคิงนะแต่มันเป็น queen คือเป็นผู้นำของทีมอันเนี้ย เราเห็นชุดแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วค่ะ
เราเลือกเองด้วยไหม
ความจริงเกตเลือกอีกตัวหนึ่งแต่ว่าด้วยความที่เหมือนเอาเสียงส่วนมากก็ได้เป็นตัวควีนนั้นตัวนั้นค่ะ
แต่ทุกคนเห็นภาพแล้วก็เลือกช่วยกันเลือกใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
คือไม่มีใครแย่งตัวนั้นฉันอยากจะเอามีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหมเพราะเราเผด็จการ หรือเปล่า
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ใช่ไหม คิดว่าชุดแบบเนี้ยมันจะมีปัญหาการเต้นเนี่ยอันนี้ถามในนามในถามแทนน้องๆนะเพราะว่าด้วยประสบการณ์บนเวทีเนี่ยโค้ชคิดว่าเฟสเนี่ยน่าจะมีเยอะสุดกับ 3-4 นาทีบนเวทีเนี่ยด้วยชุดแบบนี้รองเท้าแบบนี้เกราะแบบเนี้ย มันโหด
<laughs> ใช่
ใช่ไหม แล้วคิดว่าการซ้อมอีก10 ชั่วโมงเนี่ยไม่รู้มันจะเป็นแบบไหนนะแต่ว่า มีอะไรอยากแนะนำน้องๆบ้าง
แนะนำเหรอคะอันนี้ต้องเขาเรียกว่าต้องลองใส่แล้วก็ ลองทำแบบจริงๆในการแบบเออซ้อมให้มันชินกับยูนิฟอร์มแล้วก็ของทุกอย่างให้มันชินนะคะ มันอาจจะด้วยความที่ชุดแบบชุดเกราะอย่างเงี้ยมันก็จะมีความหนัก ก็ต้องใส่ให้มันชินไปเรื่อยๆซ้อมซ้อมซ้อมอย่างเดียว
เคยใส่ชุด คล้ายๆแบบนี้เป็นแบบคอสเพลย์แล้วเต้นอะไรแบบนี้ไหม
ส่วนตัวเกมไม่เคยค่ะใช่
ไม่เคยใช่ไหมอันนี้จะเป็นประสบการณ์ใหม่แรก
ใช่ ชุดเกราะเลยอย่างนี้โอ้โห
ๆใช่ไหม คิดว่ามันท้าทายไหม
ท้าทายเกชอบความท้าทายอยู่แล้วชอบ
แล้วถ้าเกิดมติทุกคนลงความเห็นหมดเลยโค้ชบอกชุดนี้จะเป็นชุดคอนเซ็ปต์ ขึ้นงานไหนก็ต้องแต่งชุดนี้เอาไหม
ลองค่ะต้องลองลอง
ลองนะลองนะ ครับนี่แหละครับความดุเดือดของหัวหน้าทีม venthyst วันนี้ครับต้องขอขอบคุณพี่ปูสาจักรมากๆนะครับที่อนุญาตให้เราใช้ร้านเพื่อทำการบันทึกเทปสัมภาษณ์ venthyst นะครับขอบคุณร้าน The Garage Burger and Grill by ปูสาจักร Thank you ขอบคุณครับ พี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ฉี่มากตอนนี้ประเด็นนะ
Don't stop, pull you up, up, up and come on. Just you can do it, you can do it, you can be the star. 'Cause you have no, you have got talent, got the power. It's time to show, have no, are you fuck drama.
ทองแท้นั้นมันคือกลัวไฟที่หัว